ช่วงที่สองของรายการนะคะเหมือนเดิมนะคะเราก็ยังอยู่กับคุณไนท์นะคะและท่านผู้ชมทางบ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีท่าฝึกสองท่านะคะท่าแรกนะคะมีชื่อว่า
ครับผม
push up one arm dumbbell row นะคะซึ่งท่านี้นะคะคุณไนท์มันจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อนะคะช่วงหน้าอกนะคะเน้นๆเน้นเลยใช่ค่ะแล้วก็บริหารกล้ามเนื้อ
ช่วงบนใช่ไหมครับ
หลังช่วงบนหรือช่วงปีกนั่นเองนะคะแต่ก่อนอื่นที่จะให้คุณไนท์สาธิตนะคะลองมาดูก่อนว่าเชอรี่เนี่ยจะทำท่านี้ยังไงบ้างมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ
อืมครับ ครับผม
โอเคค่ะเริ่มเลยนะคะแต่ว่าท่านี้นะคะเราจะใช้อุปกรณ์ควบคู่ก็จะเป็นดัมเบล เช่นเคยนะคะว่าดัมเบลเราอาจจะใช้ดัมเบลที่ไม่หนักมากจนเกินไปแค่สามารถรับน้ำหนักเราได้เวลาที่เรา push up ลงไปนะคะเริ่มเลยนะคะ เรานอนคว่ำลงไปขนานกับพื้นนะคะเพื่อเป็นการง่ายเราก็จะกางขากางแขนนะคะ โอเคเมื่อพร้อมแล้วเกร็งลำตัวทุกส่วนของร่างกายหลังจะไม่แอ่นนะคะแล้ว push up ลงไป เกร็งลำตัวช่วงหลังไว้ด้วยนะคะและช่วงหน้าอกช่วงบน ดันตัวขึ้นพร้อมกับยกดัมเบลปึ๊บ แล้วก็ลงกลับไปสู่ท่าเดิม ขึ้นดึง อีกครั้งหนึ่ง
อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่า two in one เลยนะครับโค้ชเชอรี่
ถูกต้องค่ะ และท่านี้นะคะคุณไนท์จะสังเกตได้ว่าเวลาที่เรา push up ลงไปนะคะเราจะต้องเกร็งช่วงลำตัวเพื่อไม่ให้หลังมันแอ่นมากจนเกินไปประคองให้ลำตัวโดยเฉพาะหลังช่วงบนเราเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ให้มันออกแรงได้เต็มที่เพราะเวลาที่เรา push up ลงไปโดยใช้กล้ามเนื้อหน้าอกนะคุณไนท์เวลาที่เราดันตัวขึ้นมาเนี่ยเราจะหยิบดัมเบลขึ้นมาพร้อมกับเกร็งกล้ามเนื้อช่วงหลังช่วงบนหรือช่วงปีก เกร็งขึ้นมาแล้วก็กลับเข้าไปสู่ท่าเดิม
อืมครับโค้ชเชอรี่ครับแล้วแล้วเทคนิคของตอนท่า push up แล้วลงเนี่ย
ค่ะ
แขนเราเนี่ยมันจะติดลำตัวหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะเพราะว่า push up เนี่ยถ้าเราต้องการจะให้โดนกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกเราค่อนข้างจะต้องกางแขนออกให้กว้างนิดนึง
อ๋อกางกางแขนออก
แต่ถ้าคุณไนท์เนี่ยวางแขนมุมแคบ
สมมุติผมช่วงตัวไหล่กว้างเท่านี้เนี่ยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้า
ก็
เพราะว่าเราต้องการให้มันโฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าอกเราจะต้อง
ครับ
กางมือค่อนข้างจะกว้างท่านผู้ชมทางบ้านก็เหมือนกันนะคะการที่จะโฟกัสกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกนั้นเราควรจะวางมือให้กว้าง
อืมครับ
กว้างกับช่วงหัวไหล่เล็กน้อยนะคะเพราะว่าถ้าเราวางมือแคบมันจะโดน triceps หรือหลังแขนจะไม่ใช่
อ๋อโดนส่วนอื่นไป
ใช่ค่ะมันก็จะไม่ใช่กล้ามเนื้อหน้าอกเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคือนะคะก็คือเทคนิควิธีการจะจะทำให้มันโดนกล้ามเนื้อหลังช่วงบนหรือช่วงปีกเนี่ยคุณไนท์ต้อง control บริเวณสะบักด้านหลังเวลาที่เราจะดึงดัมเบลขึ้นมาโดยให้แขนแนบลำตัวดึงขึ้นมายกศอกขึ้นมาจนสุดแล้วก็ปล่อยลงธรรมดาแล้วก็ push up ลงไปเหมือนเดิมค่ะ
อืมครับ
สงสัยอะไรไหมคะคุณไนท์
ตอนนี้ผมไม่สงสัยแล้วผมอยากลองแล้ว
แล้วท่านผู้ชมทางบ้านล่ะคะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรามาเริ่มทำท่าสาธิตไปพร้อมกันเลยนะคะ
<laughs> ครับ
เป็นยังไงคะคุณนายหลังจากที่เล่นไปแล้วหนึ่งเซตรู้สึกว่าโฟกัสโดนกล้ามเนื้อหน้าอกแล้วก็หลังช่วงบนบ้างไหมคะ
ใช่ครับโดนครับคือตอนแรกเนี่ยของผมอาจจะเป็นเพราะว่าเล่นได้ยังเทคนิคยังไม่โดน
อ๋อยังยัง
มันก็เลยกลายเป็นใช้ช่วงแขนไป
อ๋อฮะ
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มเริ่มยืดหน้าอกมากขึ้นเพื่อให้มันโดนก็เริ่มรู้สึกว่ามันมันมันตึงขึ้นมากเลยครับ
โอเคค่ะท่านผู้ชมทางบ้านก็อย่าลืมนะคะว่าท่านี้เนี่ยเราโฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าอกนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณหลังช่วงบนหรือช่วงปีกนะคะเพราะฉะนั้นเราควรให้ความสำคัญว่าเวลาที่เราเคลื่อนไหวหรือที่เราเล่นอยู่นั้นเราต้องรู้สึกที่หน้าอกแล้วก็หลังช่วงบนนะคะ
ครับโค้ชเชอรี่ครับแล้วอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าอย่างเป็นผมเนี่ยเป็นมือสมัครเล่นเนี่ย
ค่ะ
จำนวนครั้งในการเล่นต่อเซตนี่เป็นยังไงครับ
จำนวนครั้งเริ่มต้นที่ สิบถึงสิบสอง ครั้งนะคะแล้วก็เราจะเริ่มเล่นพักเราจะพักระหว่างเซตเนี่ยประมาณสามสิบวินาทีนะคะแล้วก็ถึงจะเริ่มเซตต่อไปแต่ถ้ายังรู้สึกว่าเรารู้สึกตึงแล้วก็ล้ากล้ามเนื้อบนบริเวณนั้นอยู่เนี่ยเราอาจจะพักให้นานขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเซตแรกไปแล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยกล้ามเนื้อมันตึงหรือมันล้ามากจนเกินไปเนี่ยเราควรจะพักให้นานขึ้นเป็นสามสิบวิหรือสี่สิบวิแต่ไม่ควรจะเกินหนึ่งนาทีเวลาพักค่ะ
ครับผมมีข้อสงสัยอีกอย่างนะครับโค้ชเชอรี่คือเวลามันเริ่มมากกว่าสิบครั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ช่วงหลังผมเนี่ยมันจะมีอาการแบบแอ่นแล้วมันก็รับน้ำหนักตัวมากขึ้นเนี่ยใช่ครับใช่ครับ
ปวดแล้วก็ตึงใช่ไหมคะ เอ่อเนี่ยค่ะคือเทคนิคสำคัญและข้อควรระวังที่เชอรี่อยากจะแนะนำคุณนายและท่านผู้ชมทางบ้านนะคะว่า ข้อควรระวังของท่านี้ก็คือเวลาที่เรานอนราบกับพื้นเนี่ยหลังเราอาจจะแอ่นเพราะว่าเราลืมที่จะเกร็งลำตัวและหน้าท้องเวลาที่เราพุชอัพหรือทิ้งน้ำหนักลงเนี่ยค่ะมันจะทำให้หลังเราแอ่นและน้ำหนักตัวเรานี่มันจะไปกดทับบริเวณใช่มันทำให้เราปวดหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อควรระวังก็คือว่าคุณไนท์ควรจะบล็อกหลังคือเกร็งหน้าท้องและเกร็งหลังช่วงล่างไว้
อืม ก็ก็จะกดบริเวณไขสันหลัง ครับ บล็อกหลังไปด้วยแล้วก็เกร็งหน้าท้องไปด้วยครับ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านก็เหมือนกันนะคะว่าข้อควรระวังที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเราควรจะเกร็งช่วงลำตัวและหลังช่วงล่างไว้ไม่ให้มันแอ่นลงไปนะคะเพราะมันจะทำให้เรานี่รู้สึกอาการบาดเจ็บที่หลังเราอาจจะโฟกัสที่หลังมากกว่าแทนที่เราจะโฟกัสที่หน้าอกนะคะกับหลังช่วงบนค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้า วิธีแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อเนี่ยมันมันจะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับในในท่าเล่นที่เล่นหน้าอกเนี่ย
โอเคค่ะทุกครั้งนะคะคุณไนท์และท่านผู้ชมทางบ้านนะคะเวลาที่เราเล่นในแต่ละเซตอย่างที่เชอรี่เคยบอกไปแล้วนะคะในช่วงแรกว่าการที่เราฝึกจนกล้ามเนื้อมันเกิดอาการตึงหรือเมื่อยล้าเนี่ยเราควรจะมีวิธีการช่วยนะคะโดยการคลายกล้ามเนื้อเพื่อให้กล้ามเนื้อนี้ได้รู้สึกผ่อนคลายและเตรียมพร้อมที่จะทำเซตต่อไปนะคะงั้นเดี๋ยวเชอรี่จะลองสาธิตวิธีการคลายกล้ามเนื้อของท่านี้ให้นะคะ
ได้ครับ
อ่าง่ายๆนะคะคุณไนท์คือเรายืนกลางขาปกตินะคะความกว้างเท่ากับหัวไหล่แล้วเรายกแขนขึ้น ตั้งฉากนะคะลำดับของข้อศอกกับหัวไหล่นะคะ
ยกแขนขึ้น
ขนานกัน
ครับผม
ยกสองข้างนะคะอ่ายืน ยืดอกขึ้นแล้วก็ดันข้อศอกไปด้านหลังเงยหน้าปกตินะคะแล้วดันไปยืดอกไว้โอเคแล้วดันไปค้างไว้โฮค้างไว้ ประมาณยี่สิบวินะคะแต่ถ้ารู้สึกตึงมากหน่อยเนี่ยเราก็จะแบบทำได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีนะคะ
อืมครับ
ยิ่งเรายกแขนขึ้นสูงอีกนิดนึงนะคะแล้วเราดันตัวมาด้านหน้ามันก็จะยิ่งช่วยคลายกล้ามเนื้อหน้าอกได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะคุณไนท์แล้วต่อกับเป็นท่าที่สองนะคะคือท่าคลายกล้ามเนื้อหลังช่วงบนนะคะงั้นเดี๋ยวเชอรี่จะสาธิตให้คุณไนท์ดูนะคะว่าทำยังไงบ้างค่ะ
ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอไปยืนด้านหลังแล้วกันครับจะได้ดูด้วย
โอเคได้ค่ะ ก็เหมือนเรายืนมือไขว้หลังปกติทั่วไปอะค่ะเพียงแต่ว่าเราจะดันข้อศอกไปด้านหน้าค้างไว้
ครับ
โฮค้างไว้สามสิบวินะคะ ค่ะสำหรับท่าที่สองนะคะมีชื่อว่า side plank นะคะท่านี้นะคะคุณไนท์จะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้าง
อืม
และยังสามารถบริหารต้นขาช่วงหลังคือมันสามารถทำให้ช่วงหลังแข็งแรงได้ด้วยใช่ค่ะแต่เราจะเน้นโฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างนะคะ
โอ้ก็ก็ก็ได้ทั้งทั้งส่วนเลยนะครับเนี่ย อ๋อครับ
ซึ่งท่านี้นะคะนอกจากจะช่วยบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างอย่างที่เชอรี่บอกไปนะคะว่ามันสามารถพัฒนาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อช่วงบริเวณแกนลำตัวแล้วก็ช่วงหลังนะคะแล้วก็ช่วงต้นขาได้ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะท่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถเผาผลาญไขมันบริเวณหน้าท้องให้หายไปได้เยอะมากเลยค่ะคุณไนท์เพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะคะให้มันรู้สึกว่ามันได้เผาผลาญไขมันบริเวณหน้าท้องเนี่ยเชอรี่อยากจะให้จับเวลา นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็เหมือนกันนะคะว่าถ้าฝึกท่านี้นะคะจะเน้นที่การจับเวลาใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วินาทีเพราะว่าความเข้มข้นมันจะต่างกับเวลาที่เรานับจำนวนครั้งจำนวนเซตนะคะเพื่อเพิ่มการเผาผลาญไขมันบริเวณหน้าท้องค่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเชอรี่จะสาธิตให้คุณไนท์ดูและท่านผู้ชมทางบ้านนะคะว่ามันทำยังไงนะคะเริ่มเลยนะคะโอเคเราเริ่มจากนอนตะแคงด้านข้างนะคะบริเวณที่รับน้ำหนักพยุงลำตัวเราเป็นข้อศอกนะคะแล้วก็ยกตัวขึ้นอ่าแล้วก็
ครับผม ครับ ใช้ข้อศอกรับน้ำหนักใช่ไหมครับโค้ชเชอรี่
ใช่ค่ะแล้วก็เกร็งตัวขึ้นยกตัวค้างไว้เขม่วหน้าท้องไว้ตลอดเวลาหายใจเข้าออกนะคะแล้วก็จับเวลาเราเริ่มที่สามสิบวิ
ในเซตแรกสามสิบวินาที
ใช่ค่ะ
ครับทำไมโค้ชเชอรี่ทำดูเหมือนง่ายจังเลย
ง่ายค่ะท่านี้ง่ายเทคนิคไม่ซับซ้อนค่ะโอเคค่ะคุณไนท์คุณไนท์มีอะไรสงสัยไหมคะสำหรับท่านี้ว่าดูเหมือนจะไม่ยาก
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วมันยากหรือเปล่าใช่ไหมคะ
แต่ผมว่ามันต้องมีอะไรลึกๆแน่ๆเลย
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ผมว่ามันอาจจะมีการเคล็ดขัดยอกสำหรับผมนะครับ
ไม่ขนาดนั้นอาจจะเอาเราอาจจะใช้แรงในการยกเกร็งลำตัวและหน้าท้องเยอะนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกว่าถ้าเราต้องการอยากจะเพิ่มการเผาผลาญไขมันบริเวณหน้าท้องนะคะ
ครับ
เราจะจับเวลาเป็น สี่สิบห้า วิถึง หกสิบ
อืม
วินาทีแต่เราจะเล่น
ครับ
สาม เซตขึ้นไปขั้นต่ำนี่คือสาม
อ๋อเล่นสามเซต
เซต
คือค่อยๆเพิ่มแต่ว่าแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเซตด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะคุณไนท์ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มฝึกกันเลยไหมคะ
เอาเลยครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะเรามาเริ่มฝึกไปพร้อมกันเลยค่ะเป็นยังไงคุณไนท์คุณไนท์ทำอะไรตั้งสามสิบวินาที
สามสิบนาทีเลย <laughs> สามอ๋อสามสิบวินาทีเอง
สามสิบวิ สามสิบวินาทีค่ะ
โอ้ย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องสตาร์ทประมาณสี่สิบนะคะ
ผมรู้สึกว่ามัน
ยากไหมคะ
มันโหดมากเลยครับสำหรับผมเนี่ยแต่ไม่แน่นะครับเซตที่สองเซตที่สามเนี่ยผมอาจอ่าใช่
จริงเหรอ อาจจะได้เยอะขึ้นอีกก็ได้เพิ่มขึ้นอีกก็ได้แล้วคุณไนท์รู้สึก feel ตรงไหนบ้างคะหน้าท้องรู้สึกว่ามันมันได้ทำงานยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับตอนช่วงที่ทำท่านะครับแล้วก็เขม่นหน้าท้องแล้วก็เกร็งไว้ด้วยเนี่ยมันรู้สึกปวด
ค่ะ
เมื่อยทั้งทั้งหน้าท้องเลยครับ
ใช่ใช่ค่ะ อย่างที่บอกว่าถ้าฝึกท่านี้นะคะ มันจะต้องใช้การยกเกร็งลำตัวค่อนข้างจะเยอะ โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องด้านข้าง
ครับ
ซึ่งมันจะต้องออกแรงตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ขยับ แต่ว่าการที่เราต้องยกตัวเกร็งตัวอยู่กับที่เนี่ย มันเหมือนกับการออกแรงถึงสามเท่าค่ะคุณไนท์
โหสามเท่าเลยแสดงว่ากล้ามเนื้อของผมเนี่ยก็จะโตเร็วขึ้นเป็นสามเท่าใช่ไหมครับจากท่าปกติ
จริงค่ะ ไม่ค่ะ กล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยมันจะไม่มีมันมันจะไม่เหมือนกล้ามเนื้อส่วนอื่น
อ๋อ
คือมันจะไม่มีทางที่จะขยายโตขึ้นเป็นหน้าท้องเป็นกล้ามเนื้อมัดเดียวนะคะ
อืม
ที่จะไม่สามารถโตได้เหมือนกล้ามเนื้อบริเวณอื่น เพียงแต่ว่ามันอาจจะทำช่วยให้ เผาผลาญไขมันบริเวณหน้าท้องได้เยอะมากขึ้น หรือหน้าท้องแบนราบ fit and firm อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นแสดงว่าถ้าผมอยากจะมีซิกแพคเนี่ยก็ต้อง
ทำเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีสำหรับท่านี้
ละลายไขมันออกไปใช่ไหมครับโอ้โห
ค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็ได้ออกกำลังกายไปครบแล้วนะคะแทบจะทุกส่วนของร่างกายนะคะเชอรี่ก็อยากให้คุณไนท์เนี่ยนำกลับไปฝึก
ครับ ใช่ครับ
หรือทบทวนแล้วก็ไปทดสอบดูว่าโปรแกรมของเชอรี่เนี่ยได้ผลมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
ได้ครับ
อย่าลืมนะคะ ทุกท่าวันนี้เนี่ยเชอรี่อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนำกลับไปฝึกและทดสอบดู แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงว่ารูปร่างของเรามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน แล้วก็โปรแกรมของเชอรี่เนี่ยได้ผลดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ค่ะ และช่วงหน้านะคะ เรามารอติดตามกันว่าโค้ชทีมเนี่ยจะพามา fit and firm กันในท่าไหนกันบ้างนะคะ ติดตามในช่วงหน้าค่ะ